สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 18:30 น. 23 มีนาคม 2567 นะครับ คลิปนี้มาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่ไม่ได้เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยนะครับ ซึ่งเขามีการโอนแล้วเมื่อวันที่ 11 12 13 มีนาคม 2567 มีหลายคนที่เงินไม่เข้าบัญชีพร้อมเพย์ ที่ผูกเลขประชาชน 13 หลัก นี่แหละครับกลุ่มนี้ให้โทรสอบถาม ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 109 2345 โดยให้โทรในวันและเวลาราชการนะครับสำหรับคลิปนี้จะบอกวิธีโทรว่าโทรอย่างไรเพราะว่าถ้าบอกเฉพาะเบอร์ก็คือ 02 109 2345 นี่ นะครับแต่เวลาโทรไปนี่ มันเป็นระบบอัตโนมัติ เวลาจะขอสอบถามกับเจ้าหน้าที่นี่ มีผู้สูงอายุหลายท่านกดไม่เป็น นะครับมันมีขั้นตอนในการกดกว่าจะได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ เพื่อสอบถามว่าเงินเรา เนี่ยเข้าบัญชีไหมหรือยังไม่เข้าจะให้ทำอย่างไรจึงจะเข้านะครับ ซึ่งเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุรายได้น้อยนะครับเพื่อการยังชีพนี้เป็นเงินจากกองทุนผู้สูงอายุนะครับกรมกิจการผู้สูงอายุเป็นเงินจากภาษีเหล้าบุหรี่นะครับที่กองทุนผู้สูงอายุจ่ายให้เดือนละ100นะครับซึ่งปี 2567เนี่ยเขาจะจ่ายทั้งหมด9เดือนเลยนะครับ เดือนละ100ของเดือนมกราคม67กุมภาพันธ์67มีนาคม67ไล่ไปเรื่อยครับเมษาพฤษภามิถุนาไล่ไปเรื่อยเดือนละ100นะครับ เดือนละ100ของเดือนมกราคม67ถึงกันยายน67นี่9เดือนก็900นะครับเขาจะให้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐแล้วเงินจะเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชน13หลักนะครับสำหรับใครที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้ว ส่วนใครไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ เงินนี้จะเข้าบัญชีธนาคาร บัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่นถ้าใครเคยทำเรื่อง ยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบางคนทำเรื่องยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้วถ้าไม่มีบัญชีพร้อมเพย์เงินก็จะเข้าบัญชีตามที่เคยแจ้งไปคลังจังหวัดไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ในวันที่ 11 12 13 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา มีคนได้300นะครับเป็นเงินร้อยของเดือนมกราคมกุมภามีนา67 3 เดือนเป็นเงินงวดที่ 1ส่วนงวดที่ 2จะไปได้อีกในเดือนมิถุนายนนะครับ11 12 13 มิถุนายน67 300นะครับ ส่วนงวดที่ 3 จะได้อีก300เป็นเงินร้อยของเดือนกรกฎาคมสิงหากันยา67นะครับ ก็จะโอน11 12 13 กันยายน 2567นะจะมีการโอนเป็นระยะระยะไปแบบนี้อยู่ทั้งหมด3งวด งวดที่1 11 12 13 มีนาคม67นะครับโอนไปแล้วนะครับ คนเกิดก่อนพ.ศ. 2507เนี่ยได้300โอนไปแล้วนะครับ คนเกิด เดือนมกราคม 2507 ได้ 200 ได้ของเดือน กุมภาพันธ์67 กับมีนาคม 67 เดือนละ100นะครับส่วนคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ 2507 ได้ 1 เดือนได้เดือนมีนาคม 67 100 นะครับ ซึ่งโอนไป 11 12 13 มีนาคม 67 ครั้งหน้าจะได้ 300 ทุกคน กลุ่มนี้กลุ่มที่กล่าวมาเมื่อกี้นี่ในเดือนมิถุนายน ครั้งต่อไปได้ 300 ทุกคนในเดือนกันยายนนะครับ นี่แหละครับผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ไม่ได้เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยนี่เข้าบัญชี ซึ่งเขาโอนเมื่อ 11 12 13 มีนาคม 67 นี่ ใครเงินไม่เข้าบัญชีให้โทรสอบถาม 021092345 ในวันและเวลาราชการวิธีโทรครับ ขั้นตอนวิธีการโทรครับขั้นตอนที่ 1 กดโทรศัพท์ 021092345 แล้วกดโทรออกครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับ เมื่อโทรติดแล้ว ให้ฟังครับ จนกว่าเขาจะบอกให้กดนะครับ เสร็จแล้วก็กด1ครับ พอกด1แล้วฟัง ขั้นตอนที่ 3 พอฟังแล้วจากนั้นก็กด8แล้วฟังอีก ขั้นตอนที่ 4 กด7ครับ แล้วฟัง ขั้นตอนที่ 5 เขาจะให้กดเลือกภาษาที่จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ ก็คือกด1ภาษากลางกด2ภาษาอีสานกด3ภาษาเหนือกด4ภาษาใต้ท่านจะพูดภาษาใดกับเจ้าหน้าที่ก็กด1กด2 3หรือ4นะครับ เพื่อเลือกภาษาหลังจากนั้นก็จะได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมา พูดคุยกับท่าน ท่านก็แจ้งว่าเงินไม่เข้าบัญชี ท่านมีบัญชีอะไรก็บอกเข้าไปบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชน13หลักก็ว่ากันไปนะครับในระหว่างที่โทรกับพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นั้น ให้ถือบัตรประจำตัวประชาชน ไว้ด้วยเพื่อดูเผื่อเขาถามเลข13หลักมาเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ เผื่อเขาถามวันเดือนปีเกิดเผื่อเขาถามรหัส6หลักอะไรก็ว่ากันไป ก็ถือบัตรประชาชนในการโทรเลยนะครับทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการโทรนะครับ สรุปขั้นตอนอีกครั้งนะครับกด 02-109-2345 แล้วกดโทรออกพอโทรออกแล้วพอโทรติดแล้วฟังสักครู่กด1แล้วฟังสักครู่กด8ฟังสักครู่กด7จากนั้นกดเลือกภาษา1 2 3หรือ4เพื่อเลือกภาษาที่จะพูดกับเจ้าหน้าที่แล้วก็แจ้งเข้าไปว่าเราไม่ได้เงินนะครับ เขาก็จะบอกให้เขาก็จะตรวจเช็คให้เราว่าเงินเราเข้าหรือไม่เข้า และเราถ้าเราไม่เข้าจริงๆเราจะได้ตอนไหนอีก เขาก็จะบอกเราในรายละเอียดนะครับ ทั้งหมดคือวิธีโทรสอบถาม ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกรณีเงินผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินพิเศษไม่เข้าเมื่อ11 12 13 มีนาคมลองโทรตามวิธีที่บอกครับ สวัสดีครับ